สมันตาจักวเรโส อัตราคาชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสัคโม คทัง ปริตวานเมตังสเมตาภทัน ตา วิคิตจิตาปริตังพนัน ตุสเคกาเม จารูเปกิริสิขรตเต จันตาลิขีวิมา เน ทีเปรัตเท จะคาเมตรุวนาคหเน เคหวทุมหิเค เต ภุมาจายันตุเทวาชระทลวิสเม ยาคาคันทัพนาคา ติทันตาสันติกิยังมุนิวารวจนัง สาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมพทัน ตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะ ระหะโต
อะระ โต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง
สรณัง
คัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัม
ปิธัมมัง
สรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
ฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉา
มิตติยัมมิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเต
อัตเวสันจตวาตสันจะสะอาสเกปัญจสตสหัส นะมามิสิรสาอะหังเตสังตามมันจะสังขันจะอาทะเรนันนะมัง นุภาเวนะหันตวาสาเพอปัตเวอเนกาอันตราย ปิเวนาสันโตเสสโตสัมพุทเตปัญจปัญญาสัญจจตุเว
สติสหัส
สเกตัสสะตสหัสสะมินามามิสิรสาอะหังเตสังตามมัน
จะสังขาร
จะอาทะเรนะนะมามิหันนมการานุภาเวนะหันตวา
สัพเพอุปัต
ทเวอเนกาอันตรายาปิวินาศโตเสสโตสัมโพเทนวุต
ตรสเต
อัตจัตตาริสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินมัง อหังเตสังตามมันจะสังการจะอาทะเรนันมัง
มิหัง
นมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกา
อันตราย
ยาปิวินาสันโตเส สะโต
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมโอตมตามัส
สสวะ
คาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังกาสาปิวิโสตเสรติ
ติโน
นะโมโอมัตยาราตาสรัตนาตยาสสาทุกังนะโมโอมกาติ
ตาสตาสวะตุ
ตยาสปินะโมการาปภาเวนวิคาจันโตปัตตวานโมการัง
อุปาเวน
นสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมิโหมิเตชวา
อเตวนาจปาลานัง
ปณิตานันยเสวนาโปจาจะโปจเน
นาง
เอตามมังคลโมตมังปฏิโรปเตสวะโสจะโปเพจกตปุญญตาอัตตสัม
มาปณิ
ทิเจเอตามมังคลโมตมังภาอุสาจารจะเสปัญจวินโยจะสุเสขิโต
สุภาสิตา
จยาวาจาเอตามมังคลโมตมังมาตาปิโตปัฏฐานังโพธทารัต
สสังกโอ
อนากุราชกามมันตา
เอตามัง
ลโมตมังตานันจะธรรมจริยาตยาตกานันจะสัง
โอ
อนวาจานิกามานิเอตัมมังกลมุตตมังอารติวิรติ
ปาปามาชปานา
จะสัญญโมอัปมาโทจะธรรมเมตุเอตัมมังกลมุตตมังคารโว
จนิวาโต
จะสันโตเตจะกตัญญุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังกลโมตมัง จะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัตถา
ธัมมัง
พลโมตมังตโปจะพรหมจริยานจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจจิกิริยา
จะเอตัมมังคลมุต
ตมัยพุทธาสโลกธรรมเมอิจิตังจาตนกามปฏิยโสกัง
วิรชัง
เขมังเอตัมมังกลมุตตมังเอตาติสานิกัตตวานสัพพะธรรมปรา
ติตา
สัพพะตโสติงคาชาติตันเตสัง
มัง
กลมุตตมันติ
ยังเกณฑ์จีเวตัง
อิทวาหุรังวาสเกตุวาจังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถา
คเตนะอิ
ธรรมิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัต
ติโวตุก
ยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสากยมุนีสมาหิโตนเตนะธัมเม
นะสมา
ติเจนจีธัมมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ
นะสุวัติโว
ตุยามโพธเสโทปริวันนจีสุจิงสมาธิมานันตริกันยมาอุสมาธินา
เตนะสมน
เวจติธรรมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ
นะสุวั
ติโหตุเยปุคลาอัตตตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคา
โหนติ
เตทากินยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหา
ปลา
นิธรรมิสังเกรัตนังปณิตัง
เทนะสัจเจนะ
สุวัติโหตุเยโสปโยตามนัสสาทานเหนเนกามิโนโคตมสา ทิเตปฏิปตาอมตังวิคายอลัตถามุทานิพุติงปุญจมานา
อิธรรมปิสังเก
รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวานัตติสัม
ภวัง
วิลัตจิตตายติเกภวัตเมงเตเคนภิชา
อวิโร
นิชันทานนิพพันติเทรายทายัมปฏิโปอิธรรมิสังเค
รัตนัง
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
ตัวกรณียมาทกุสเล
นยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุโชจะสุโชจะสุวโจจาสมุตุอนัตติมานี
สันตัว
สโกจะสุภโรจะอาปกิจโจสสาละอุกโวติสันตินทริโยจนิปโก
จะอาปคาโก
กุเลโสอนันุคิโทนะจะโคทังสมาจเร
เกณจิเยน
วินโยปเรอุปวัฏยงสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา
เยเก
จิปานโพตาติตสาวาทาวราวาอนุวเสสาธิคาวาเยมหันตาว
ามา
จิมาราสกาอนุกถูราเทธาวาเยจะอเทธาเยจะทูเร
วสัน
เตียวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตา
นปโร
ปรังนิโกเพทนานติมันเยตกาตตินังกินจิพยาโรสนัง
ปฏิ
กสัญญาณานจมัจจาสโทกมิชัยมาตายธานิยังปุตตัง
อายุสาเอกปุต
ตมนุราเคเอวัมปิสาปภูเตสมานสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญญสัพพโล
กัสมิง
มานสัมภาวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจาสัมภาทัง
อเวรัง
อสปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิคตเมโทเอตังสติง
อเททยพรามเมตัง
วิหารังอิตมาอุทิเทนจะอนุปคัมมเสลวาทัสเนนะสัมปันโน
กาเม
สุวินัยเกทังนยิชาตุขาปไสยังปุณเรติติ
วิโรปาเกหิ
เมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะ ตะเกหิเมเมตังเมตังติปาตะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตัง
เมตัง
พหุปเทหิเมมามังอปาตะโกหิงติมามัง ทิปาตะโกมามังจตุปเตหิ
สิมามัง
หิงติปหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจเก
วลา
สัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมากมาอัปปมาโน
พุทโธ
อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริง
สปานิอหิเว
จิกาสตปฏิโอนานาเพสระโพโมติกากตาเมราคากตาเม
ปริตา
ปฏิกมันตภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานัง
มา
สัมพุทธานัง
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณสัมปันโน
สุขโต
โลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติ
ติโก
เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุค
คลา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตา
กินนายโย
จเลกรณีโยอนุตตรังปุญญา
เข
ตังโลกัสสติโพชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยังเปติปัส
สติพุท
ทังคังจตถาปเรสมาตุเปกโพจังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมม
ตาคาตา
ตาปุริกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพ
ธิยา
เอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพตาเอกัสมิงสมเยนาโท
โมคคัลลา
นันจการสปังกิลาเนทุกิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยเตจตังอภินันทิตวาโร
คามุ
จิงสุตังกเนเอเตนะสัจวัช
เชนะ
โสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนาปิปิริโต
จนทัตเทเรน
ตันเยวพนาเปตวานสาตรังสัมโมติตวาจะอาพาธาตัม
หาบุ
ทาสิทานโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินา
เต
พาธาตินันนัมปิมเหตินังมัคคาอัตกิเลสาวปัต
ตาน
โนปัตติธรรมตังเอเตนะสัจ
จวัช
เชนะโสติเตโหตุสัพพทา ยันตวนนิเมตังอวมังคลัญจโยจ
จามนาโปสกุณา
สสัทโทปาปะกโหโทสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันตวน
นิมิตัง
อวมังคลัญจโย
จามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกโอโทสุปินังอาการตัง
ธรรมานุภาเวน
วินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโย
จามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกโอ
โตสุปินังอาการตัง
สังฆานุภาเวนวินาสเมนตุกปตตาจเนตุขาพยาปตตาจเนพยาโสกปตตาจเน
โสกา
โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเส
ทานัง
ทตันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิ
พิรตาโหนตุ
ตุขาจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธา
พลปัตตาปัจเจกานันจะยัง
พลังอ
อรหันตานันจะเตเชนรา
คัง
พันธามิสัพพโส
ปาอุงสารสม
มปิเนมิจสาวุทันตังครีเมกรังอุติตะโค
รัสเส
ทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเต
ชสาภวตุเต
ชยมัง
พลานิมาราติเรกมภิโยจิตสัพพราติงโครัมป
นารวกมากมทาตยาคังคันเตสุทันตวิธินา
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ยมังคลานินารากิริงกจวรังอติมาตภูตังทาวากิจาก
มสเนวสุธารุณันตัง
เมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
คลานิโอคีตคากมติหัตตสุธารุณันตังทาวันติโยจนปะทัง
กุลิมา
ระวันตังอิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาตมุทลังอิวกาปิ
เนยาจินจายโทต
วจนังจนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท
ตันเต
ชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวา
ตะเกตุง
วาทาปิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปจริ
โตจิต
วามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตปุจคัง
วิภูทางมหิทิง
ปุตเตนะเทระปุจเคนะธรรมาปยันโตอิ
โท
ปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา
ภวตุเต
ชยมังคลานิทุกขาทิทิพุจเคนะสุธานตาตังพระมัง
วิโสจิ
จุติเมติภกาปิตานังญาณังนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา
ภวตุเต
ชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีอิตวานกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขัง
โยว อธิ
ขมัยยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโท
ยสัพ
พปานินางปุริตวาปารมีสัพพปัต
โต
สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัต
เช
นโหตุเตชยมังคลังชยันตัวโพธิยามูเล
สักยานันนัน
ทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหยิชยาสุชยมัง
อปลาจิ
จิตปัลลังเกสีเสปทวิโปกเรอภิเสเกสัพพพุทธา
นัง
อาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย
ทัง
พรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมัง
ปทากินัง
ทินังมโนกัมมังปเนติเตปทา
กินา
ปทากินานิกัตตวานลพัน
ตา
เทปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว
นัสทธา
โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา
คัน
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต